นี่สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดี เข้าสู่ร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะครับ แล้วก็ช่อง It's GOLF นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้เลย เมนูอะไรครับพี่อ้อย
สตรอเบอรี่นมสดปั่นค่ะวิป
สตรอเบอรี่นมสดปั่นวิป ชื่อยาวอยู่นั่นนี่พี่อ้อย
ยาวค่ะยาว
นี่เป็นออเดอร์นะครับ จากลูกค้าโทรสั่งไว้นะฮะ เดี๋ยวมาเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กล้องยกไม่ทันพี่อ้อย
กล้องไม่ค่อยจะสนใจหน้าพี่อ้อย
ช้าตลอดเลยใช่ไหมพี่อ้อยมา
สนใจแต่สตรอเบอรี่
ผมสนใจสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นี่เป็นผลไม้เมืองหนาวใช่ไหม ของพี่อ้อยก็เมืองหนาวนะ เพราะว่าพี่อ้อยยัดใส่ตู้แช่ตลอดเลย อยู่ได้ตลอด
ตอนนี้น่าจะ น่าจะไม่ใช่เมืองหนาวแล้วเพราะว่ามาอยู่ภาคอีสานเยอะอยู่
อยู่ได้ใช่ไหม เขาปลูกได้ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อยู่ในเมืองร้อนก็ได้เนาะ โอ้กลิ่นหอมหอมสตรอเบอรี่มากเลย
สตรอเบอรี่นมสดวีฟนะคะ เกลือนิดนึง เกลือพี่อ้อยเป็นไงนะ เกลือ ปลุกเล็กไปอย่างเงี้ย
<laughs>
เล็กไปไหม
กระปุกเล็กไปหาไม่เจอ เมนู ดับร้อนได้เลยนะเนี่ยเนาะพี่อ้อย อากาศร้อนๆนะครับ ทานสตรอเบอรี่นมสดปั่นสักแก้วนี้ อารมณ์ดีเลย
หอมน่าทานมากค่ะ
อ้าว อ๋อ ซอสสตรอเบอรี่นะครับ กำลังจะทักว่าใส่ซอสช็อกโกแลตมันจะเข้ากันไหม
ตากล้องหลอน
ที่ไหนได้กระปุก อันนี้พี่อ้อยเอามารีไซเคิลเป็นซอสสตรอเบอรี่ พี่อ้อยจะไม่หลงนะพี่อ้อย
ไม่ค่ะไม่พี่อ้อยแยกได้อยู่พี่อ้อยมีวิธีทำให้มันแยกอยู่
คล้ายกันนะเนี่ย ครับ นี่ราดซอสสตรอเบอรี่ด้วย โอ้โหกลิ่นหอมๆเลย เดี๋ยวเราดูวิปครีมกันนะฮะว่าจะสวย ขนาดไหน เพราะว่าวิปครีมพี่อ้อยก็ยังไม่นิ่งเนาะพี่อ้อย <laughs> ก็ยังฝึกฝนกันไปนะครับช่วงนี้
ก็ยังใช้สลับไปสลับมากับวิปทำเองวิปแล้วก็วิปขวด
ครับ
กันพลาด
มันต้องมีสำรองไว้เนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะต้องมีสำรองไว้
นี่ พี่อ้อยใช้วิปสำเร็จก่อนนะครับ โอ้แน่นๆเลยจุกๆเลยแก้วนี้
โอ้ ทำยูทูบไว้
ครับ
ช่องไหนช่องไหนจะติดตาม
<laughs> นี่กดตามชื่อแก้วเนี่ยก็ได้ครับ ครับ
เอา
กดตามชื่อแก้วเลย
เอสเปรสโซ่ปั่นครับ
ค่ะ ค่ะ
จ่ายอันแบบสแกนอันนี้ได้วะ
ได้ค่ะได้
ธนาคารเนี่ย
ค่ะ
เจ้าบาทครับ
40 บาทค่ะ
ใส่วิปครีมน้ำครับ
เป็น50 บาทจ้ะ
สตรอเบอรี่ โอ้
50 บาท
สดเลยนะนี่
ค่ะ
ดูแก้วนี่
ไม่ ต้องไปยืนยันเยี่ยงอีกวะ ไม่ได้
โอ้โหแน่นๆเลยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นมสดนะคะ
โอ้ยยังวะ
โอ้โห อย่างแน่นเลย สวยงามมากพี่อ้อยน่าทานมากแก้วนี้สีชมพู ของแก้วนี้เท่าไหร่พี่อ้อย
40 บาทค่ะ
40 บาทเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับระหว่างนี้พี่อ้อยจะทำออเดอร์ต่อเลยนะครับ โอ้น่าทานน่าทานพี่อ้อย ผมว่ามันจะสั่งเมนูกินนี้กินละ <laughs> อดใจไม่ไหว
ค่ะ
เนี่ยด้านหน้าร้านพี่อ้อยวันนี้นะครับจัดร้านแบบแน่นๆเหมือนเดิมนะครับ ป้ายเมนูบอกชัดเจนนะร้านพี่อ้อยก็จะมีบริการจัดส่งจากฟู้ดแพนด้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนูกาแฟสดต่อเลย ต่อไปพี่อ้อยจะทำเป็นเมนูกาแฟสดเลยนะพี่อ้อย
เอสเปรสโซ่ปั่น
เอสเปรสโซ่ปั่นนะครับ ยืนยืนถ่ายพี่อ้อยนี่ก็จะมีลูกค้ามาถาม อยากติดตามช่องนะครับ <laughs> อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ติดตามช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่อ้อยก็ตกใจนะคะ ไม่คิดว่าคนจะ
<laughs>
รักในร้านเล็กๆ
ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบด้วยนะครับสำหรับร้านพี่อ้อยนะก็ตั้งใจใส่ใจทำทุกแก้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเดินทางมาทานก็เรียนเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ มาชิมกาแฟสดอร่อยๆกันนะครับ แล้วก็เมนูเครื่องดื่มอีกหลายอย่างเลยนะครับ จะสั่งแบบอลังการยังไงพี่อ้อยก็จัดให้ได้นะครับ
อยากให้ทุกคนได้เห็นมุมเล็กๆร้านเล็กๆริมทางอะไรด้วยนะคะ
<laughs> ครับ
อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขดูแล้วมีความสุขเนาะหิวนั่งหิวอยู่ที่บ้านเลย
<laughs> ดูเราแก้เหงาก็ได้นะครับ
ดูแล้วกลืนน้ำลายด้วย
<laughs>
ล้อเล่นนะคะ
อันนี้เป็นปั่นลูกค้าลูกพี่อ้อยสั่งเพิ่มวิปด้วยนะครับสำหรับวันหยุดเนาะพี่อ้อยก็ชิลๆไปนะครับทำเรื่อยๆนะครับปั่นได้สวยมากเลยนะพี่อ้อย
เรื่อย ใช่เครื่องนี้นุ่มมากนุ่มมากพี่อ้อยก็เริ่มชินแล้วแหละตอนนี้
พี่อ้อยมีเบิ้ลบ้างไหมเบิ้ลเครื่อง
มีค่ะมีแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนเครื่องเดิมเพราะว่าเครื่องเดิมมันจะบึ้นบึ้นบึ้นอย่างนี้เนาะ
ครับ
เครื่องนี้มันก็เงียบไปอะไรอย่างนี้
เนี่ยแบบ smooth เลยดูครับทุกคนครับเนียนเนียนใส่พูนไม่ได้นะนี่ถ้าใส่วิป
ใช่ ใช่
<laughs> ต้องทำเป็นแบนๆไว้เพื่อรองรับวิปมา
ใส่คนไม่มีที่ใส่วิปเลยเครื่องเงียบดีมาก
นี่วิปครีมโอ้โหหอมหอมมันหวานเลยนะเนี่ยสวยๆพี่อ้อย ผมดูผมยังฟินเลยพี่อ้อยเอ้ย
อ่านกินของ
เมนูกาแฟสดหอมๆเลยนะครับ
อ่านกินของลูกค้าพี่อ้อยอีกแล้วนะ
นี่แล้วก็ แก้ว Coffee Cha Cafe นะครับ สามารถติดตามเพจพี่อ้อย ได้นะครับ ที่เพจ Coffee Cha Cafe เลยนะครับ ตามชื่อร้านเลยนะ
แค่นี้50 บาทจ้าเอสเปรสโซ่ปั่น
โอ้ โรยด้วยซอสอะไรพี่อ้อยเนี่ย
ซอสเคเลเมล
หน้าตาดีมากๆเลย
มันเข้ากับวิปนะคะ
ใช่ไหม
มันอร่อยมาก
มันหอมเนาะก็จะเป็นซอสแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ
แช่งลูกค้าละ
เมนูต่อไปนะครับ เป็นชาเขียว
ชาเขียวเย็น
ชาเขียวเย็นนะ ลูกค้าขอแบบหวานนิดๆนะฮะแก้วนี้ ก็วันนี้พี่อ้อยใช้ผ้า ปูอันนี้ใหม่
เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
พื้นใหม่ สีน้ำตาลเนาะ
เราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
ปกติเห็นพี่อ้อยใช้สีม่วง อ๋อ สีชาเขียวพี่อ้อย สวยมาก
อร่อย
โอ้ไม่ปฏิเสธเลยถ้าว่าชาเขียวเนี่ยร้านพี่อ้อยเนี่ยอร่อยจริงๆ
อร่อยอร่อย
<laughs> การปั่นพี่อ้อยย้ายไปด้านนู้นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ย้ายทุกที่นะครับ
เดี๋ยวก็ย้ายกลับมา
แล้วก็ย้ายเดี๋ยวก็ย้ายกลับมานะคอยดูนะครับ
ย้ายไปแล้วก็ย้ายกลับมา
ย้ายไปย้ายมา
คนดูบอก ชินแล้ว คนดูบอกชินแล้ว
นี่ชาเขียวเย็น แก้วนี้25
โอ้
บาทใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่แล้ว
โฟมนมนุ่มๆเลยนะครับ กับแก้วแบบนี้สวยนะเนี่ย
หอมหอมนวลนวลรับอันไหนคะ
<laughs> นี่เสร็จแล้ว25 บาท เมนูต่อไปพี่อ้อยจะทำเป็นอะไรครับ
ชาเย็นหวานน้อยบุกมุกจ้า
ว้าว มีบุกมุกด้วย เอาบุกมุกกลับมาแล้วใช่ไหมพี่อ้อย
มาแล้วค่ะมาแล้ว
เห็นหมดไป1 วัน
2 วัน
ลูกค้าถามหาเลยนะ บุกมุกเนี่ย
2 วันเลย
2 วัน
ลูกค้าไม่กินไข่มุกแล้ว
<laughs> ลูกค้าชอบบุกมุกมากกว่า
พี่อ้อยว่ามันแล้วแต่ดวงร้านบางร้านก็แบบไข่มุกขายดีมาก
ครับ แต่พี่อ้อยก็จะสลับวนๆไป
ใช่ค่ะ
บางวันขยันต้มพี่อ้อยก็จะต้มไข่มุกได้นะครับ
เครื่องอันเนี้ยพังอ่ะเป็นเพราะพี่อ้อยเอง
เพราะว่า
พี่อ้อยไปหัก จะทำไอ้ตัวหัวปลั๊กมันอ่ะ
อืม
เราไปใช้แรงเยอะไปเลยหัวปลั๊กมันหักเลย
<laughs> ก็เลยติดติดดับดับๆใช่ไหม
ก็เลยติดติดดับดับสงสัยต้องได้เปลี่ยนเครื่อง ด้วยน้ำมือตัวเอง
อ๋อมันเป็นเพราะหัวปลั๊ก
ใช่จริงๆก็จะใช้ได้นานค่ะใช้ได้นานแต่พี่อ้อยนี่แหละมือบอลเป็นนิดนึงไม่นิดเนาะมือบอลจริงๆไปหักเล่นน่ะ
อืม ดึงเล่นเหรอ ครับ
ปึ๊กเลย
บุกมุกมาแล้วนะครับ
กรุบกรอบนะคะ กรุบกรอบอร่อยมาก
อารมณ์เหมือนแบบกินทับทิมกรอบนะพี่อ้อยว่า
ใช่ค่ะ
อร่อยดีนะครับบุกมุกร้านพี่อ้อย ถ้า2 วันก่อนนั้นก็จะเป็นไข่มุกไข่มุกนี่ก็อร่อยนะครับพี่อ้อยต้ม หอมด้วยเพราะว่าพี่อ้อยผสม ต้มผสมอะไรนะผสมน้ำผึ้ง มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ
ทำไหมคะ บุกมุกหมดใส่ไข่มุกแทนไหมคะ
ครับ
ได้ แถมฟรีนะคะ
<laughs> เจ้าเจ้าบุกมุก
จะเอาบุกมุกนะคะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ฮอกไกโดกับโอวัลตินปั่นนะคะ ช่วงนี้พี่อ้อยพูดเยอะไม่ได้พี่อ้อยเจ็บคอ
ไม่สบายเลยพี่อ้อย
พี่อ้อยคิดว่าพี่อ้อยนอนอ้าปากใส่พัดลมเนี่ย
<laughs>
ตื่นขึ้นมาแล้วเจ็บคอไหม
อืม
เหมือนต่อมทอนซิลบวมอ่ะ
พี่อ้อยต้องใส่หน้ากากนอนนะพี่อ้อย
เดี๋ยว คราวนี้ตื่นมาจะไม่ได้แค่เจ็บคอแล้วนะ
หายใจไม่ออกใช่ไหม <laughs> นี่นมฮอกไกโด แก้วนี้เป็นนมฮอกไกโดใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะยังหกเหมือนเดิมค่ะ
<laughs>
ใช้หลายปีแล้วยังไม่ชิน เหมือนเดิม
แก้วนี้จะเป็นโอวัลตินนะครับ ปั่นไหมพี่อ้อย
ปั่นค่ะ
ปั่น เมนูนี้ยอดขายมีทุกวันเลยนะพี่อ้อยเนาะนมฮอกไกโดนะแล้วก็อีกเมนูจะเป็นนมหมีปั่นนะครับ
ใช่
ที่แปลว่ายอดขายจะมีทุกวันเลย
มีปั่นเอ้ยฮอกไกโดเอ้ย ยังออกทุกวันนะคะ
อืม
แต่ว่า แค่ตากล้องไม่ได้ ถ่ายถูกช่วงเลย
อยู่ไม่ถูกจังหวะ
ใช่
<laughs> อยู่ไม่ถูกช่วง
พอถ่ายเก็บผลงานเขาแล้วเขาก็ไป
ครับ
นมข้นน้ำเชื่อมเรียบร้อย นมข้นน้ำเชื่อม
อันนี้คุยกับตัวเองนะครับกลัวลืม <laughs> ใช่ไหม
เป็นเงือกเงือกงักเหมือนคนนอนไม่พอนะคะวันนี้
พี่อ้อยเล่นเปิดทุกวันหรือเปล่า <laughs> ไม่มีหยุดเลยนะครับช่วงนี้พี่อ้อย
เงือกงักเหมือนคนนอนไม่พอ
เปิดทุกวันเลย อันนี้เสียงเครื่องซักผ้าพี่อ้อยดังหรือเปล่า
อ่า
อ๋อ ทำเหมือน ทำเหมือนโกโก้เลยนะพี่อ้อยจะใส่ผงลง ทีหลังนะครับ
ผมโพ
อืม โถใหม่พี่อ้อยใสใส
ใช่ ใหม่ๆก็อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวนานไปก็จะเหลืองเหมือนอันเก่าแล้ว หอมหวานมากเลยนะคะ พี่อ้อยเคยปั่นกินอยู่นะตัวนี้ ไม่น่าละเด็กน้อยถึงชอบ มันจะหอมหอม
เมนูเด็กๆจะชอบสั่งมาพี่อ้อยเมนูนี้นะครับ
ใช่ จะหอมหอมอร่อย หวานหวาน
ลูกค้าพี่อ้อยวิ่งไปรอที่บ้านแล้ว <laughs> แม่ชายมาซื้อ วิ่งไปรอละ
อะไรนะคะก็เอาอีกแล้วนะ
แม่ใช้มาซื้อเออ
<laughs>
<laughs> ต้องพูดช้าๆถ้าพูดเร็วเดี๋ยว ซอโซ่ชอช้างมั่วไปหมด
อะไรได้ฟังตากล้องบ่อยๆก็จะรู้ว่าตากล้องมีปัญหากับชอช้างกับซอโซ่นะคะตากล้องเรามีปัญหาชอช้างซอโซ่ ตลกเนาะ แม่ชายมาชื้อใช่ไหม แม่ชายมาชื้อ
พูดไม่ถ่อง
พูดไม่เพราะ
นี่บุกมุกมาแล้ว ลูกค้าชอบมากนะครับ บุกมุกร้านพี่อ้อยเนี่ย กรุบกรุบ
ยอมจ่ายตังค์เพิ่มนะคะ
ยอมจ่ายตังค์เพิ่ม
ดวงน่าจะถูกกับบุกมุกค่ะแล้วแต่ดวงเนาะ
ครับ
ว่าที่อื่นไข่มุกน่าจะขายดี
ลูกค้าชอบไข่มุกก็มีพี่อ้อยร้านพี่อ้อย
บางร้านนี่ลูกค้าจะชอบไข่มุก
แต่ถ้าพี่อ้อยเสนอว่าถ้าบุกมุกไม่มีเอาเอ้ยถ้าไข่มุกไม่มีเอาบุกมุกได้ไหมนะลูกค้าก็จะได้นะครับ <laughs> พี่อ้อยเคยจัดโปรโมชั่นนะ สิ้นปีก่อนอ่ะ
แถมฟรีกระจาย
แถมฟรีบุกมุกกระจายเลยนะครับ คือพี่อ้อยแบบ
พี่อ้อย
เอาให้ชิมก่อนนะเนาะพี่อ้อย
ก็กระจาย
ประมาณกี่เดือนพี่อ้อยแถมโปรโมชั่นตอนนั้น
ไม่ใช่2 เดือนเลยเหรอคะ2 เดือน
ตอนนี้พี่อ้อยก็ คิดตังค์แล้วนะครับ10 บาท5 บาทนะครับ
มาอีกแล้วนะคะ
เครื่องหาเสียงเยอะนะครับช่วงนี้ เลือกนายก
ได้นะ
นี่เดี๋ยวพี่อ้อยจะทำเป็นชาเขียวปั่นนะ ผมตามพี่อ้อยไปถึงทางน้ำแข็งเลย พอพี่อ้อยต้องไปชงด้านโน้น เห็นด้วยว่ากลัวฝุ่นจากไอละอองชาเขียวครับจะติดเมนูอื่นด้วย ก็เลยเอาไป ตักไกลๆนิดนึงนะ ว่าเนื้อชาเขียวเขาจะมีละอองฝุ่นเล็กๆนะครับ ฝุ่นนี้ก็เป็นฝุ่นชาเขียวนะครับ ไม่ใช่ฝุ่นดินฝุ่นอะไรนะครับ <laughs> เป็นเนื้อชาเขียวที่บดละเอียดมากๆนะ
ฝุ่นไม้จากการชาเขียว
มาจากก้านชาเขียว เมนูนี้พี่ว่าจะทำเป็นชาเขียวปั่น โอ้หอมหอม ดูผมยืนใกล้ๆนี่หอม ชนตึ้งๆเลยกลิ่นชาเขียว พี่อ้อยกรองให้แบบว่า ใหม่ๆสดๆกันเลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้กรองไว้แล้วก็มีนะ นี่
อืม
โอ้หอมหอม หอมมากพี่อ้อย ชาเขียว
เป๊ะมากเลย
สีเขียวแบบเขียวแบบปิดเลยนะพี่อ้อย <laughs> ตอนยังไม่ผสมนมข้นอ่ะสีเขาเขียวเข้มมาก
ชอบชอบเขียวขี้ม้า เขาเรียกเขียวขี้ม้า
ถ้าผมว่าเขียวเหมือนดีวัวนี่จะว่าอะไรไหมพี่อ้อย
แม่ เอาซะลูกค้า ได้กลิ่นลอย
<laughs> พี่อ้อยมองหน้าเลย ใครที่ชอบกินก้อยกินลาบก็จะรู้ดีนะครับ
กลิ่นลอยมาเลยนะคะ
<laughs> พูดหยอกพี่อ้อยนะครับคำๆ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมชาเขียว
ของหวานกลายเป็นของเหม็นเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะบอกพี่อ้อยใช้เครื่องไหนก็แรงเนาะเจ้า
ใช้เครื่องไหนก็เบิ้ลได้
เครื่องไหนก็เบิ้ลนะเบิ้ลเอา
เบิ้ลเครื่อง
แก้วนี้30 บาทเท่านั้นเด้อทุกคนเด้อ
คุ้มมากดูใส่แบบแน่นๆจุกๆเลย คูณแก้วเลยครับชาเขียวปั่น
หวานมันกลมกล่อมอร่อยชื่นใจ
โอ้โห น่าทานมากครับ ครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF แล้วก็ร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับพี่อ้อยสวัสดีครับ